สวัสดีครับก็ เรา จะมาดูตัว ท่อ ปลายไทเทของร้าน ช่อยดอนเมืองนะครับ ตัวนี้ ก็อย่างที่เห็นนะครับก็ รูปทรงค่อนข้างที่จะสวย แต่ตอนเผาไทเทจะต้องบอกเขาว่า เผาเฉพาะตรงจุดที่เป็นคอท่อนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูเสียงกันผมวัดระยะเสียง1เมตรนะครับ1เมตร20เซนติเมตรนะครับบวกลบ แล้วก็อยู่ในกลางรถพอดีนะครับ จะดังนิดนึง รอบ เดินเบาของเครื่องค่อนข้างที่จะ ดังนะครับดังมากๆนะครับ ผมไม่ได้ขยับนะ อันนี้เบิ้ลถึงแค่ 5,000 รอบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรอบตัดนะครับ สวัสดีครับ